เรียนคณะกรรมการการประเมินครูดีในดวงใจ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า นางสาวชนัญญารุ่งนามา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหาร วิภาควิทยากร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม วุฒิการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศ Teaching English as a Foreign Language ผลการปฏิบัติงานของข้าพเจ้ามีดังนี้
ด้านที่หนึ่ง จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาต่อผู้เรียน โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจโดยไม่แบ่งแยก เพื่อให้แต่ละคนได้เรียนรู้ ยกตัวอย่างเช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาอังกฤษ โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำชั้น ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน ชุมชน องค์กร และสังคมอยู่เสมอ มีบุคลิกภาพที่ดี แต่งกายสะอาดเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู อุทิศตนและเสียสละ เพื่อประโยชน์ของวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดโดยองค์กรวิชาชีพครู และการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัล ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้ามีความเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมไทย โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทย มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ด้านที่สอง ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหลักสูตรรายวิชาภาษาอังกฤษ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรม และสร้างสรรค์ผลงานตามความสนใจ โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ หรือ Facilitator คอยสังเกต คอยให้คำแนะนำ เมื่อผู้เรียนต้องการความช่วยเหลือ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้วิธีที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอย่างสนุกสนาน และสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยได้จัดทำนวัตกรรมเรื่อง การพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Professional Video Creator by Teacher Namwaan ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ขั้นตอนได้แก่ ขั้นที่ หนึ่ง Personal Profile ได้แก่การสำรวจข้อมูลต่างๆ และสังเกตสอบถาม และนำมาสรุปข้อมูล ขั้นที่ สอง ได้แก่ Video Making ได้แก่การสร้างสังคมออนไลน์ การเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ผ่านออนไลน์แอปพลิเคชัน มีการประเมินการเรียนรู้ออนไลน์ และสร้างวิดีโอเพื่อนำเสนอชิ้นงาน ขั้นที่ สาม ได้แก่ Content Presentation ได้แก่การประเมินผลงานนักเรียนจากเพื่อนและครูผู้สอน มีการเผยแพร่ผลงานนักเรียนทางโซเชียลมีเดีย เช่น YouTube Channel หรือ English Room by Teacher Namwaan ข้าพเจ้าใช้วิธีวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น แบบสอบถาม แบบสังเกต แบบทดสอบ เพื่อให้แน่ใจถึงความแตกต่างของผู้เรียน และสามารถดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ ด้านที่ สาม การประเมินผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ ซึ่งส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น และสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในรายวิชาภาษาอังกฤษเป็นระยะเวลา สาม ปีติดต่อกัน นอกจากนั้นยังส่งผลให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ในการแข่งขันกิจกรรม Pictorial Writing การเขียนเรื่องสั้นจากภาพ การแข่งขันทักษะวิชาการในระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ และยังได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ในการแข่งขัน Impromptu Speech การพูดภาษาอังกฤษในที่ชุมชน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เป็นประจำทุกปีการศึกษา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยาดาดวงคำ เป็นลูกศิษย์ของคุณครูชนัญญารุ่งนามา แม่ครูน้ำหวานหรือ Teacher น้ำหวานที่ทุกคนเรียกกันค่ะ Teacher น้ำหวานเป็นคุณครูที่น่ารัก ใจดี และเข้าถึงง่าย เป็น safe zone ให้เด็กๆ ปรึกษาได้ทุกเรื่อง ไม่ถือตัว สอนเข้าใจ ใส่ใจและเอาใจใส่ในการสอน ดูแลเด็กๆ
ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนอกจากนั้นยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ จากครุสภาจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้ายังคงมุ่งมั่นในการเป็นครู เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าความสำเร็จของการศึกษาไม่ได้หมายถึงการสำเร็จการศึกษาเพียงเท่านั้น หากยังรวมไปถึงการที่ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างยั่งยืน สามารถนำไปใช้ได้จริง และสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด